ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดีย เช็คด่วนเงินบำนาญเดือนมิถุนายนเข้าบัญชีวันไหนสำหรับพี่น้องท่านใดที่เป็นข้าราชการบำนาญแล้วก็รับเงินบำนาญรายเดือนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะโอนเข้าวันที่ 21 มิถุนายนดังนั้นแล้วนะครับในวันที่ 21 มิถุนายนก็ลองเช็คบัญชีแล้วกันว่าเงินเข้าเท่าเดิมไหมหรือมากกว่าเดิมหรือว่าผิดปกติอย่างไรในวันที่ 21 มิถุนายนนี้สำหรับงวดมิถุนายนนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการหรือประชาชนทั่วไปอยากจะให้สตังตามข่าวเกี่ยวกับสวัสดิการอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ